ไม่ชิ้นให้ไม้ก่อนไหม
สปอร์ตสปอร์ตเพิ่ง
วางอยู่ข้างล่างเลย
ถ่ายให้ไหนกันเฮียนี่ไง
ตอนนั้นมึงจะถ่ายงาน
ไปไหนนะพี่กี้
งั้นงั้นเดี๋ยวสปอร์ต
วันนี้มีคนตื่นเช้าค่ะ ทำไมวันนี้มานั่งคอยคะยังง่วงอยู่เลยใช่ไหม ไปลงข้างล่างกันไป up up นะมา up เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลงค่ะลง มา
ไงคะมิกกี้ ไงคะมิกกี้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
คอยคอยคอย คอยคอยคอยได้ไปแน่ได้ไปแน่ไม่ต้องห่วงค่ะ ใส่ไปก่อนก็ได้นะเมื่อกี้
มีผ้าพันคอด้วย
ผ้ากันแมลง
นี่คือยังไงจะไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่เลยอยาก
เอาดอท็อปโลกใส่หน้าเลยเนี่ย
ยืนมันไม่กล้าก่อนยืนก่อน อ๋อจะไปแบบนั้น
เฮ้ยได้แล้วจบแล้ว
ไอ้เฮียนี่
เฮ้ยแปลกด้วยโอ้โหไอเฮียลืมมือขวาไปก่อน
พี่เทนลงให้ตรงบ่อนะ
สวย
โอเค อีกนิดนึง yes ขึ้นไปหน่อย โอเค เฮ้ยจบแล้วพี่เทน
จับดีมาก จับดีมาก เออขาซ้ายขึ้น
โอเค
ขวาดีมาก
เอ
เออ สวย จับดีมากหมดเลยข้างบน สวย สุดยอดเทน
พี่เทนดี เอาขาขึ้นเลย
ผมไม่เห็นเลย
หามือจับดีๆก่อน
ออกซ้ายได้ไหมพี่
ได้ได้ออกซ้ายได้
รูปนี้ถอดเสื้อแม่งไม่สวยมันไม่ได้กิน
ยันยันน่ะออกซ้ายมันจะเป็นยันยันน่ะ
ต้องรู้นั้นอ่ะ
เน้นขึ้นไป yes โอ้จบแล้ว
สุดยอดเทน ไงวันนี้ มาเที่ยวไงคะเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยยังคะ
We can do it.
ขอมือหน่อย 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 ทำไมเมินอ่ะ
ค่ายลอย
เที่ยวไหนก็ได้เอาดอ
อยู่เฉยๆดิ
ตอนส่ง ดีครับ
พี่เทนมีขา ขึ้นสูงได้ปะคะขา ขึ้นอีกพี่มีมันมีล็อกรูขึ้นอีก yes
นั่นแหละ กดไป
พี่เทนข้างบนจักแล้ว
สวย
ขวานะ ขวา
ขวา
ขวาจักสุดดีแบบจักดีมาก
สวย
ขวาขึ้นขวาขึ้นก่อน
ขึ้น ไป ตบ
ตบโอเค
เอ
ลงมือ
ลงมือลงมือได้ลงมือดี
รวมมือกับตรงที่มือขวาอยู่อะพี่เทน
ดีครับ
แล้วข้างบน
ข้างบนมีเออ
ลงมือได้ลงข้างบนก็ลงมือได้
ซ้ายมีครีมนิดนึง
อ่า
ขามีพี่เทนใจเย็นนะ จบแล้ว ซ้ายขาดูพี่เทนเออเอาขาขึ้นเลย
โอเค
ใช่แล้วกดตัวไป
โอ้ยเชี่ยน่ากลัวจริง
ปล่อยเท้า ปล่อยเท้าซ้าย
ปล่อยเท้า
มือขวาดันขึ้นไปด้วย
สวย
นะครับ มือซ้ายซ้ายฟู เออ ดี
ขาขึ้น สวย
โอเค
จับดีมากจัก
ใกล้นะจะใกล้
สวย
สวย รวมมือได้เออรวมมือได้นะ เทนพิ
โอเคครับ
ดีครับดีครับ
รวมมือ
แล้วก็หามือซ้าย
หามือซ้ายก่อน
เอาเท้าขึ้น
เทนเทนอย่าอย่าฮิว
วาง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 เออนั่นแหละกดมาครับแล้ว maintain
ช่วยดันมือขวาช่วยดันขึ้น
แหละ
ดีดีดี
ดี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  นิดนึงครับ
มือขวาดันขึ้น
ค่อยๆ maintain เอ
เฮ้ยจบแล้ว
เก่งมากครับ
เทนเทนหันทางนี้แล้ว
โอ้หนึ่งปี
สไปซี่ฮะ สบายใจแล้ววันนี้
มีไหมดูรูปนี้มีไหม
จริง
มิกี่นั่งแล้วก็มีไม้มานั่งข้างหน้า
V สอง
พี่
เฮ้ยอดทนไว้นะเนี่ย
มีอะไรก่อนหลังเทนเฮ้ยพึ่งว่ะพึ่ง มิกี่
ดีพี่อาร์ต
อีกอันนึงพี่อาร์ต yes
โอเคขาขวาขึ้นมา
โอเค
โอ้ยโคตร
ตรงนั้นมันจับดีเหรอ
คอสวย
ซ้ายไปตรงตรง
ขิม
ใช่อีกนิด
สวยครับ
มองไม่เห็นที่อะไรเลย
ตบไป
สูงอีกพี่อาร์ตมันมี
สูงอีกพี่อาร์ต
มองไม่เห็น
โอเคมันและมันและ
สวยพี่หาย
ซ้าย
นั่นแหละครับโอเค
สวยสวยสวย
โอ้เหมือนจะเจอด้วยนะ
สวยครับดีดีขาซ้ายไป
ซ้ายสูง สวย
นั่นแหละ
Let's go โอ้ย
เออ
ได้ได้ได้มีแจ็คอยู่ข้างบนตัวนึง
สีขาวอันไหนสีขาวเออนั่นแหละ
ขวา
ไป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 
เออ
ดีดีดี
สวยครับ
สวยพี่อาร์ต
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.